เนาะ อ่านะครับ เดี๋ยวคุณครูจะมา ไกด์ในข้อสอบให้นะครับ อ่ะไปดูข้อแรก นี่เป็นข้อสอบ ข้อสอบนะครับ เอาดีจ้ะ อันนี้ข้อสอบเพิ่มเติมนะครับ สอบเพิ่มเติมเนาะ ข้อแรกบอกว่ากำหนดให้ f(x) เป็นฟังก์ชันคาบเนาะ มีซ้ายมีขวาเนาะ f สามตรงกับข้ออะไร f สามคือค่าของฟังก์ชันที่แทนด้วยสามก็ไปดูเครื่องหมายเท่ากับอยู่ไหน เครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงนี้เนาะ นี่เครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงนี้ ดังนั้นก็เอาฟังก์ชันนี้มาคำนวณ ก็แสดงว่า f(x) นะ เราจะเอามามันจะเท่ากับ ห้า เอ็กซ์ นะ ซึ่งแทน f สามก็จะเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับห้าคูณสามเท่ากับสิบห้านี่ไง เสร็จละ ข้อแรก ง่ายๆ ข้อสองให้ฟังก์ชันคาบเหมือนเดิม ถามว่าลิมิตเข้าสี่ฝั่งซ้ายเนาะเครื่องหมายลบไปว่าซ้ายนะครับ ลิมิตเข้าสี่ฝั่งซ้ายไปดูตัวที่น้อยเนาะ นี่ไง x น้อยกว่าสี่ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ x น้อยกว่าสี่อยู่ตรงนี้ x น้อยกว่าสี่ นั่นหมายถึงต้องเอาฟังก์ชันนี้มาก็มาเลยลิมิต x เข้าใกล้สี่นะ ฝั่งซ้ายของ f(x) ซึ่งเอาตัวที่วงกลมไว้ข้างบนมาเนาะ สอง x กำลังสองลบหนึ่ง ลิมิตเข้าใกล้ค่าฟังก์ชันธรรมดาเท่ากับเอาเลขมาแทนเลยก็ได้ สองคูณด้วยสี่กำลังสองลบหนึ่ง เท่ากับสองคูณสิบหกเนาะ ลบออกหนึ่ง สามสิบสอง ลบออกหนึ่งก็สามสิบเอ็ดเนี่ย ก็จบนะ แป๊บเดียวได้สองข้อสองคะแนนละ ง่ายมาก ข้อสามบอกว่าจงหาลิมิตหน่อย อุ้ยง่ายเลย ไม่มีฟังก์ชันคาบด้วย ก็แทนเข้าไป แทนสองเข้าไปก็จะเป็นสองคูณลบสองกำลังสอง อันนี้ ย้ำเตือนคนที่แม่นเกี่ยวกับตัวเลขลบคูณบวกเนาะ คูณแทนทุก x ลงไปเป็นเลขลบสองเห็นปะ x มีกี่ตัวหนึ่ง สอง คูณแทนลบสอง สองตัวเห็นไหม เป็นสองคูณอยู่กับลบสองกำลังสองเป็นสี่ลบ บวกกับห้าคูณกับลบสองเป็นลบสิบนี่ไง ลบเจ็ดอีกทีหนึ่ง สองสี่เป็นแปด ลบออกสิบ ลบออกอีกเจ็ด สิบเจ็ดลบออกแปดเหลือลบเก้าเนาะ ก็ไปหาช้อยให้มันเจอ อันนี้เป็นแนวคล้ายๆข้อสอบนะ ครูเปลี่ยนโจทย์มาให้ แต่ว่าโจทย์จะเป็นรูปแบบนี้เลย อ่ะ ไปดูใครไม่ทันไปพอสดูเองนะ ไปดูข้อสี่ ข้อสี่ว่าลิมิต x เข้าใกล้ห้า ฟังก์ชันเนี้ยถ้าหนูแทนห้าเข้าไป ข้างล่างจะเป็นศูนย์ลูก ข้างบนก็จะเป็นห้ากำลังสอง ยี่สิบห้า ลบยี่สิบห้าก็เป็นศูนย์ ไม่เป็นศูนย์ส่วนศูนย์ นั่นหมายถึงเรายังไม่เรียนโลปิตาล เพราะเราเรียนอนุพันธ์ไปแล้ว เรียนธรรมดา เราแยกตัวประกอบก่อนนะ แยกตัวประกอบก่อน ดังนั้นลิมิต x เข้าใกล้ห้านะ ข้างบนลูกมันเป็น x กำลังสอง ลบกับยี่สิบห้าเป็นห้ากำลังสอง ข้างล่างเป็น x ลบห้า แยกข้างบนไง ข้างบนหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเรียกว่าผลต่างกำลังสองใช่ ดังนั้นก็เป็นลิมิต x เข้าใกล้ห้า ข้างบนเป็นหน้า ลบหลังกับหน้าบวกหลัง ไปดูนิยามนะ หน้าลบหลังหน้าบวกหลัง ผลต่างกำลังสอง ข้างล่างเป็น x ลบห้าใส่วงเล็บให้หน่อย มีอะไรตัดกันได้ ตัวข้างหน้าตัดกันได้ไงครู ตัวนี้กับตัวนี้ พอตัดแล้วปั๊บเหลืออะไร ก็เหลือลิมิต x เข้าใกล้ห้าไง เหลือเหลือแค่ข้างบน x บวกห้า เอาห้าไปแทน พอปั๊บก็จะเป็นห้าบวกกับห้า ให้ห้าตัวข้างหน้าเป็นห้าจาก x นะ เท่ากับสิบนี่ไง ตอบได้อีกแล้ว สี่ข้อแล้ว สี่คะแนน ง่ายๆ อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าจงใช้กราฟต่อไปนี้ตอบคำถามข้อห้า กราฟเป็นรูปมาให้ ให้หนูตอบคำถามข้อห้า เขาบอกว่าข้อห้าบอกว่ากราฟข้างต้นข้อใดไม่เป็นฟังก์ชัน จริงๆโจทย์มันก็จะมีว่า x เป็นจุดเป็นอะไร x เป็นเท่ากับหนึ่ง x เท่ากับสอง ดังนั้นครูจะมาให้หนูดูดูให้รู้ก่อนว่า x ที่มันไม่ต่อเนื่องคืออะไร ในกราฟฟังก์ชันที่ต่อเนื่องคือฟังก์ชันที่เป็นเส้นเดียวกันลูก นั่นหมายถึงถ้าเส้นมันขาดมันไม่ใช่ฟังก์ชันเดียวกัน จุดที่มันขาดคือตรงไหน ตรงนี้ไง เห็นปะ ตรงนี้ขาดเลย ขีดไปข้างบนก็ไม่มีเส้น ขีดไปข้างล่างก็ไม่มีเส้น นั่นหมายถึงมันขาด ตรงนี้มันไม่ต่อเนื่อง ตรงนี้ก็ไม่ต่อเนื่องลูก เพราะเส้นมันไม่ต่อกันเห็นปะมันอยู่บนอยู่ล่าง ตรงนี้ก็ไม่ต่อเนื่อง ตรงนี้ก็ไม่ต่อเนื่อง ดังนั้นตัวที่ไม่ต่อเนื่องมีกี่ตัว มีอยู่สี่ตัว คือ x เท่ากับลบสองนะ อันนี้เรียกว่าลบสองนะ อันนี้เรียกว่าศูนย์ สอง แล้วก็สี่ ตอบ x นะ ตอบที่ x เป็นจุดต่างๆ ในช้อยก็จะมีมีหลอกล่อนิดหน่อยว่าอันไหนมันไม่ต่อเนื่อง อันไหนต่อเนื่อง ไปดูไปดูข้อข้อข้อห้าน่าจะง่ายอยู่ ข้อหกให้ฟังก์ชันคาบมาเหมือนเดิมเลย ให้ฟังก์ชันคาบ แล้วถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับความต่อเนื่อง ความต่อเนื่องมันมีอยู่สามอย่างเนาะหนึ่งคือในการหาต่อเนื่องมันมีอยู่สามนิยาม นิยามข้อแรกว่าจงหา เอฟ เอ นั่นหมายถึงว่าให้เราหาว่า เอฟ เอ มันหาค่าได้ ก็เก็บค่านั้นไว้ ข้อสองว่าจงหาลิมิต โดยลิมิตนะ มันก็จะมีซ้ายขวาถ้ามันฟังก์ชันคาบเนาะ ถ้าซ้ายกับขวาหาได้และมันเท่ากัน นั่นหมายถึง มันก็จะได้มาอีกค่าหนึ่งถูกต้องไหม พอข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยต้องมาดูว่ามันเท่ากันไหม มันจะเป็นข้อสามอ่า อย่างเช่นข้อนี้เขาบอกว่า เอฟ สาม หาค่าได้ ไปดูซิสามอยู่ไหนสามอยู่ข้างล่างไง เท่ากับอยู่ตรงข้างล่าง แสดงว่าสามอยู่ข้างล่างก็เอาฟังก์ชันนั้นมาหาก็จะเป็นสามคูณแทนด้วยสามกำลังสอง ก็จะเป็นสาม สาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ได้ แสดงว่าหาค่าได้ ข้อหนึ่งก็ถูกไป เขาถามหาข้อที่ไม่ถูกต้อง ลิมิตซ้ายหาค่าได้ ซ้ายคือยังไง ก็นี่ไง น้อยกว่าอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะคำว่าน้อยกว่าแปลว่าซ้าย ดังนั้นก็เอาสามไปแทนข้างบนดู ก็จะเป็นสามกำลังสองลบสี่ เท่ากับเก้าลบสี่ก็จะเหลือห้านี่อันนี้ก็หาค่าได้ ฝั่งขวาเหรอครับว่าสามฝั่งขวา ขวาก็นี่ไง ข้างล่างนี่ไง มันมากกว่าแสดงว่าก็เป็นฝั่งขวาสามกับ สาม x กำลังสองก็จะเป็นสามคูณกับ x ที่แทนค่าด้วยสามกำลังสองเหมือนกับข้อแรกเลยเท่ากับยี่สิบเจ็ดก็หาค่าได้สามข้อหาค่าได้แล้วเขาถามหาค่าข้อที่หาค่าไม่ได้ดังนั้นข้อสุดท้ายเลยบอกว่าลิมิตตรงกลางหาค่าได้มันหาได้ไหมลูกซ้ายกับขวาไม่เท่ากันดังนั้นตรงกลางก็หาค่าไม่ได้หาค่าไม่ได้ทันไหมดังนั้นข้อสี่ประมาณนี้ไปดูไปดู choice เปลี่ยนอาจจะหาค่าได้หมดอ่าไปดูไปดูข้อที่เจ็ดหาอนุพันธ์โดยใช้นิยามจริงๆนิยามมันเป็นลิมิตเนาะลิมิต s เข้าใกล้ศูนย์ fx บวก s ลบ fx หารด้วย s เนาะไปลองทำดูลิมิตแต่ว่าพอมันเป็นข้อกาเราไม่ได้แสดงวิธีทำให้ครูดูสิ่งที่เราทำคือเรา diff เลยข้อเจ็ดว่าให้ diff ลูก y เป็น y prime เนาะเปลี่ยนสีให้หน่อย y prime ลูก diff หนึ่งรอบตบสองลงมาคูณข้างหน้าสอง สองเป็น สี่ x เฉยๆลบสี่ติด x ตัวเดียว diff ปั๊บเหลือลบสี่เฉยๆอ่าแล้วก็ตอบง่ายไหมง่ายเนาะบางคนสับสน diff ไม่ต้องบวกสี่ integrate ค่อยบวกสี่ถัดปะสี่ค่าคงที่เราไม่รู้เนาะเอาไว้เวลา diff คืนจะได้มีตัวให้คำนวณข้อแปดบอกว่าอนุพันธ์ฟังก์ชัน สอง x กำลังสองคูณกับ สี่ x กำลังสองลบ สาม x บวกเจ็ดมันเป็นการหา diff ของผลคูณเนาะถ้าสมมติหนูจำสูตรได้สูตรที่เป็นสูตรหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าหนูก็ไปทำแต่ถ้าจำไม่ได้ข้อนี้มันง่ายตรงที่ไหนลูกมันคูณเข้าได้หนูคูณเข้าเลย y เท่ากับ สอง x กำลังสองคูณ สี่ x กำลังสอง สอง สี่ก็เป็น แปด x กำลังสี่ลูกคูณตัวแรกก็ต้องคูณตัวสองด้วยนะคูณกระจายคูณกระจาย สอง x กำลังสองคูณกับลบ สาม x เป็นลบ หก x กำลังสามลูกตัวสุดท้าย สอง x กำลังสองคูณกับเจ็ดเป็น สอง เจ็ด สิบสี่ x กำลังสองได้แล้ว diff เลยลูกหาอนุพันธ์เฉยๆ diff แปดคูณสี่ แปด สี่ สามสิบสอง x กำลังสามลบหกคูณสามตบสามลงมาคูณนะหก สาม สิบแปด x ข้างบนลบออกหนึ่งเหลือสองเห็นปะตัวนี้ตบสองลงมาคูณสิบสี่บวกเป็นบวกยี่สิบแปด x จากสองตัวเหลือหนึ่งนี่ไงตอบแล้วง่ายมากแปดข้อทำมาแป๊บเดียวได้แปดข้อแล้วเห็นไหมข้อเก้าลูกหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันอนุพันธ์ของฟังก์ชันที่เป็นผลคูณหนูเอาหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าก็ได้หรือว่าหนูจะคูณกระจายเข้าก็ได้อ่ะคูณกระจายเข้าครูจะพาคูณกระจายเนาะข้อมันง่ายเนาะคูณกระจายเข้า y จะกลายเป็น x คูณ x x กำลังสองคูณกับ x เป็น x กำลังสามลูก x กำลังสองคูณกับลบหนึ่งเป็นลบ x กำลังสองไปลองคูณดูนะทีนี้ลบสองคูณ x เป็นลบสอง x ลบสองคูณลบหนึ่งเป็นบวกสองเห็นปะ diff เลย y prime เท่ากับตบสามลงมาคูณเป็น สาม x กำลังสองลบกับตบสองมาคูณข้างหน้ากลายเป็น สอง x เฉยๆเนาะลบ สอง x ติด x ตัวเดียวเหลือลบสอง diff ค่าคงที่เป็นศูนย์ไม่ต้องเขียนนี่ไงเสร็จแล้วเก้าข้อแล้วแป๊บเดียวข้อที่สิบลูกเป็นผลหาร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 ไงล่าง diff บนลบบน diff ล่างส่วนล่างกำลังสองมาลุยกัน y เท่ากับล่าง diff บนอุ้ย ข้อนี้กูเป็นเลขสามหรือเปล่า ข้อนี้กูเป็นเลขสามนะ ข้อนี้มันจะง่ายกว่านี่หน่อย ข้อนี้เป็นเลขสามนั่นหมายถึงพอมันเป็นเลขสามเสร็จปั๊บสิ่งที่เราทำคือเราจัด y ก่อนเนาะ y เท่ากับ x กำลังสองลบสามกำลังสองส่วนด้วย x บวกสามอย่างนี้เนาะอ่ามันก็จะจัดง่ายข้างบนก็จะเป็นผลต่างเท่ากับ หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลัง หารด้วย x บวกสามซึ่งมันก็จะตัดกับข้างหน้าได้ปะ ก็จะเหลือ y เท่ากับ x บวก x ลบสามซึ่งดิฟ รอบหนึ่งก็กลายเป็นสมสิทธิ์ข้างหน้าเป็นเลขหนึ่ง ข้างหลังก็ดิฟเป็นศูนย์ ทันไหมสิบข้อ ทีนี้ข้อสิบเอ็ด หาความชันเส้นโค้งณจุด x เท่ากับลบสองลูกหาความชันเราต้องดิฟก่อนหนึ่งรอบเนาะ ก็ y diff เท่ากับตบสองมาคูณสอง สองเป็น สี่ x ลบ สี่ x เป็นลบสี่ diff หนึ่งรอบเสร็จปั๊บทีนี้ การหาความชันคือต้องแทนนี้ด้วยเนาะมัน m มันเท่ากับ y prime แล้วเติมตัวเลขลงไปด้วยเลขลบสองเนี่ย อ่า ก็จะเป็นสี่คูณกับลบสองลบออกสี่ เท่ากับลบแปดคูณกับลบสี่เห็นไหม เท่ากับลบสิบสองไปหาโจทย์นี้ ง่ายๆเนาะความชัน ความชันของเส้นที่ตั้งฉากกับเส้นที่สัมผัส กับเส้นโค้งนี้ นั่นหมายถึงต้องหา m ให้ได้ก่อนค่อยไปดูว่า m ตั้งฉากคืออะไรเขาบอกว่า m ที่ตั้งฉาก กับ m เดิมมันต้องคูณกันเท่ากับลบหนึ่งลูกอ่านี่หนูต้องจำเป็นนิยามนั่นหมายถึงเราต้องหา m ให้มันได้ก่อน m ธรรมดาลูก ข้อนี้มันเป็นข้อที่แล้วใช่ไหมโจทย์เดียวกัน m ธรรมดาดังนั้น m ธรรมดาจะเท่ากับเราหามาเมื่อกี้เท่ากับลบสิบสองเนาะ ดังนั้น m มันต้องคูณกันได้ตรงนี้แสดงว่าตัวที่เป็น m ตั้งฉากมันจะเท่ากับใส่ลบหนึ่งส่วน m ลูกอ่าทันไหม ซึ่งมันจะเท่ากับลบหนึ่งส่วน m เดิมก็คือลบสิบสองลบเจอลบเป็นบวกดังนั้นก็จะเป็นหนึ่งส่วนสิบสอง ไปหาช้อยนี้นะ ข้อสิบสามลูก diff สองรอบอนุพันธ์อันดับสูงเนาะ diff สองรอบ หนู diff รอบแรกอ่ะ f prime x เราเท่ากับตบสองลงมาคูณเป็น สี่ x กำลังหนึ่งลบ สาม x diff เหลือลบสามนี่รอบแรกเสร็จแล้วก้อนหลังลบเจ็ด diff เป็นศูนย์ ดังนั้น f ทู prime x เท่ากับ diff สองรอบนี่ติดตัวแปร x diff เหลือค่าคงที่ข้างหน้า diff ค่าคงที่เป็นศูนย์ตอบสี่นี่ไง เสร็จแล้วง่ายไหมง่าย ข้อสิบสี่ลูก f diff สองรอบแล้วเติมห้าทันไหม x มีกี่ตัวก็ช่างเติมห้าลง x ทุกตัวมาลอง diff ดู f prime x รอบแรกเท่ากับ โจทย์เดิมใช่ไหมโจทย์เดิม สอง x ก็จะเป็น สี่ x เนาะกำลังหนึ่งลบสาม diff อีกรอบหนึ่ง เท่ากับ สี่ x เอ๊ะเท่ากับสี่เฉยเนาะซึ่งทีนี้เวลาเติมห้าที่ภาพดู เวลาเติมห้าลงไปในนี้ ตรง x ทุกตัวมันมี x ให้เติมไหมถ้าไม่มีก็ตอบสี่ถูกปะแต่ถ้ามี x มาติดอะไรก็เติมห้าลงไปแล้วก็ตอบค่าที่ได้โอเคไหม สิบสี่ข้อแล้ว ข้อสิบห้า ข้อสิบห้า diff สามรอบเติมหนึ่ง อ่า diff สามรอบเติมหนึ่ง diff diff รอบแรกก่อนอะ เท่ากับสี่ สาม สิบสอง x กำลังสาม บวกกับห้า สาม สิบห้า x กำลังสองเนาะ ลบสาม x กำลังสองเป็นลบสาม สาม สองเป็นหกเนาะลืมคูณ เอาสองลงมาคูณเป็นหก x อ่า ทีนี้ diff รอบแรก diff รอบที่สองลูก สิบสองก็ตบสามมาคูณสิบสอง สามเป็นสามสิบหก x กำลังสอง บวกกับสองคูณสิบห้าเป็นสามสิบ x ข้างหลังเหลือลบหกอ่าเพราะว่ามันติดกับ x ไง ดังนั้น diff อันนี้รอบสองนะรอบที่สามทีนี้ diff รอบที่สามเท่ากับสามสิบสองคูณหกเอ้ยสามสิบหกคูณสองเป็นเจ็ดสิบสอง x อันนี้ติดตัวไป x เหลือแค่ตัวเลข ลบหกก็ diff ปั๊บเป็นศูนย์ ทีนี้พอ diff เสร็จเราต้องแทนค่า x ด้วยเลขหนึ่งเนาะ นั้นก็เป็นเจ็ดสิบสองคูณหนึ่ง บวกกับสามสิบ เจ็ดสิบสองลบเอ้ยบวกกับสามสิบก็จะเป็นหนึ่งร้อยสองเห็นปะง่ายมาก ง่ายๆพยายามดูไป slow ดูก็ได้ไปไป pause ดูก็ได้ ข้อสิบหกบอกว่าค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ฟังก์ชันต่อไปนี้มีค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์หรือไม่เราต้อง diff สองรอบแล้วดูว่ามันมากกว่าศูนย์ไหมเนาะทุกตัว diff สองรอบสิ diff ก้อนแรก f x เป็น f prime เท่ากับสาม สามเป็นเก้า x กำลังสองเนาะ บวกอันนี้ยี่สิบเอ็ดตบสองลงมาคูณก็จะเป็นสี่สิบสอง x เนาะ diff สองรอบ diff สองรอบ x เท่ากับ เก้า สอง สิบแปด x บวกสี่สิบสองเห็นปะ ทีนี้จับมาเท่ากับศูนย์ดูสิบแปด x บวกสี่สิบสองเท่ากับศูนย์ ก็จะเป็นสิบแปด x เท่ากับสี่สิบสอง x เท่ากับสี่สิบสองหาร สิบแปดก็จะได้ก็จะได้ x มาค่าค่าหนึ่ง ซึ่งพอได้ x เสร็จปั๊บการ diff สองรอบได้เท่ากับศูนย์ดูจะได้จุดวกกลับเนาะ จุดวกกลับ x ก็จะเป็น หก เจ็ด หก สี่สิบสอง หก สามสิบแปด หก เจ็ด สี่สิบสองเป็นเจ็ดส่วนสามเนาะ ทำไมกูหาเลขไม่ลงตัว ก็จะได้จุด x เท่ากับเจ็ดส่วนสามเนาะ พอได้ x เป็นเจ็ดส่วนสามเสร็จปั๊บมันเป็นค่าคงที่ฝั่งบวกเนาะ ไม่รู้ว่า x เป็นค่าบวกหรือค่าลบ x เป็นค่าบวกหรือค่าลบถ้า x เป็นค่าบวก นั่นหมายถึงมันเป็นจุดต่ำสุดที่ครูบอกเนาะถ้ามันเป็นค่าน้อยกว่าศูนย์ มันเป็นฝั่งก็คือจุดสูงสุดเนาะมันจะตรงข้ามกันนะถ้าหา diff สองรอบแล้วถ้าค่าที่มันได้ออกมาเป็นค่าบวกมากกว่าศูนย์อย่างเงี้ยมันจะเป็นจุดต่ำสุดทันปะถ้ามันน้อยกว่าศูนย์มันจะเป็นจุดสูงสุดตามที่ครูบอกนิยามดังนั้นข้อนี้มันมากกว่าศูนย์ดังนั้นข้อนี้เป็น จุดสูงสุดดังนั้น f มีฟังก์ชันเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ได้ไหม ประมาณนี้เนาะ อ่านะครับข้อสิบเจ็ดจงหาปริพันธ์ integrate ไงเริ่มเข้า integrate ปริพันธ์คือ integrate อนุพันธ์คือ diff เนาะที่เราพาทำ integrate สิลูกสิลูก integrate fx ก็คือการ integrate เครื่องหมายอย่างนี้เนาะ dx เนาะ integrate คือการบวกเลขเข้าข้างบนแล้วเอาตัวเลขที่บวกได้มาหารดังนั้นเป็น สิบ x กำลังสี่เป็นกำลังห้าเอาห้าที่ได้มาหาร บวกกับ แปด x กำลังสามเป็น แปด x กำลังสี่เอาสี่ที่ได้มาหาร ลบกับ หก x เป็น หก x กำลังจากหนึ่งเป็นกำลังสองเอาสองที่ได้มาหาร integrate เสร็จปั๊บต้องบวกบวก c ไงลูกอ่านี่ไงบวก c เสร็จแล้วพอบวก c เสร็จปั๊บตัดให้มันสวยๆที่ลูกห้าตัดสิบได้ สอง x กำลังห้า สี่ตัดแปดได้ สอง x กำลังสี่ หกตัดสองเท่ากับลบ สาม x กำลังสองบวก c อย่าลืมบวก c นะใน choice ครูหลอกด้วยนะครับ ข้อสิบแปด integrate ง่ายๆเลย integrate ห้า x กำลังสองลบหกเหมือนเดิม integrate ห้า x กำลังสองลบหกหนูก็ ห้า x จากกำลังสองก็เป็นกำลังสามเอากำลังที่ได้มาหารด้วยสามนี่ไงลบ หก x หกมี x หรือยัง integrate แถมให้เอา x เข้าไปใส่ หก x หมดแล้วทุกตัวแล้วต้องบวกบวกด้วย c นี่ไงตัดไม่ได้เหลือ y ตอบประมาณนี้สิบแปดแล้วอีกสามข้ออีกสามข้อไม่เอาข้อสิบเก้า integrate แปด x กำลังสองลบ สิบ x ง่ายมากเลย integrate เท่ากับก็ แปด x เหมือนเดิมกำลังสองเป็นกำลังสามเอาสามที่ได้มาหารลบ สิบ x เป็น สิบ x กำลังสองเอาสองที่ได้มาหาร integrate เสร็จบวกสี่บวก c เสร็จปั๊บตัดได้ตัดตัดไม่ได้เหลือไว้แปดส่วน สาม x กำลังสาม สิบหารสองเหลือ ห้า x กำลังสองบวกสี่เสร็จแล้ว integrate มีสามข้อทำให้ถูกด้วยถึงเราเรียนวันเดียวแต่ก็ต้องทำให้ถูกนะครับข้อยี่สิบ integrate แบบขอบเขตนี่ไงมันมันต้องมีการแทนบนลบแทนล่างเนาะ integrate ขอบเขตลูก integrate ให้มันเสร็จก่อน integrate รอบหนึ่ง ห้า x เป็น ห้า x กำลังสองเอาสองที่ได้มาหารเนาะสามยังไม่มี x integrate แถมให้เป็น สาม x แต่ต้องบวกบวกสี่ข้อที่ครูบอกตอนนั้นคือเวลาเราจะบวก c ใน integrate ที่มีขอบเขตอ่ะมันบวก c ก็จริงแต่ตอนท้ายที่แทนบนลบแทนล่าง c จะมีสองตัวมันจะลบกันหายเนาะในกรณีไหนก็ช่างถ้าหนูไปเจอในข้อสอบหนูถ้ามีขอบเขตหนูไม่ต้องบวก c เข้าก็ได้แต่กันไว้ให้เผื่อพลาดเนาะตอนท้ายเราจะลบกันทิ้งอยู่แล้วมาดูข้อนี้พอ integrate เสร็จหนูต้องขีดเส้นตั้งตรงข้างหลังแล้วให้เป็น x เท่ากับสองนะแล้วก็ x เท่ากับศูนย์เนาะแทนบนลบแทนล่างก็จะเท่ากับห้าส่วนสองคูณอยู่กับ x ที่เปลี่ยนที่เติมด้วยสองกำลังสองเนาะลบสามคูณสองบวกสี่อันนี้แทนบนเนาะอันนี้แทนบน ทีนี้ ลบแทนล่าง ลบแทนล่างก็จะเป็นห้าคูณกับศูนย์กำลังสองส่วนด้วยสองลบกับสามคูณศูนย์บวกด้วยสี่ อ่าทีนี้ ห้าคูณสองกำลังสองแสดงว่าสองตัวหนึ่งตัดสองตัวหนึ่งได้เป็นห้าคูณสองเป็นเป็นสิบนะไปลองดูนะตรงนี้นะ ลบสาม สองเป็นลบหกบวกสี่เนาะ ลบกับอันนี้เป็นศูนย์แน่นอนข้างหน้าไปลองคำนวณดูอันนี้ลบศูนย์บวกสี่ก้อนหลัง c ก็จะตัด c ศูนย์ก็จะไม่มีค่าดังนั้นก็จะเป็นห้าคูณสองเป็นสิบบวกลบกับหกเนาะ เท่ากับ สี่อ่า ไปลองพอสแล้วก็รีดูนะ ว่าครูทำยังไงเนาะ ข้อสุดท้าย integrate integrate ขอบเขตเหมือนเดิม ลอง integrate แบบ integrate ก็จะเป็น เก้า x กำลังสองเอาสองที่ได้มาหาร ลบสิบสองยังไม่มี x integrate เติม x สิบสอง x บวกด้วยสี่ขอบเขตขอบเขตบนเป็นสี่ขอบเขตล่างเป็นหนึ่ง เสร็จปั๊บ เอาสี่มาแทนก็จะแทนบนลบแทนล่างเนาะเก้า สี่กำลังสองส่วนสองลบสิบสองคูณสี่ บวกสี่นี่ไง แทนบนและแทนลบแทนล่างแทนล่างเท่ากับเก้าคูณกับหนึ่งกำลังสองส่วนสอง ลบสิบสองคูณหนึ่ง แล้วก็บวกสี่ อ่า ตรงนี้ลูก ก็จะเป็นเก้า สี่ สี่สิบหกเนาะส่วนด้วยสอง สิบสอง สี่เป็นสี่สิบแปด บวกสี่โอเคจัดรูปนะ เท่ากับไอ้ลบกับเก้า หนึ่งเป็นเก้าเป็นเก้าส่วนสองลบสิบสองบวกสี่อ่า เท่ากับ ตรงนี้ตัดสิลูกสองตัด สองตัดหกเป็นแปด เก้า แปด เจ็ดสิบสองลบสี่สิบแปด บวกสี่ถอดวงเล็บออกนะลบเก้าส่วนสองลบเข้าไปอีกลบคูณมาตรงนี้ก็ต้องมาตรงนี้เนาะลบลบเป็นบวก สิบสองแล้วก็ลบสี่ สี่ตัดสี่หาย อ่ะ เจ็ดสิบสองลบสี่สิบแปด เจ็ดสิบสองบวกกับสิบสองข้างหลังเนาะสิบสองนี่บวกกับสิบสองข้างหลังเป็นแปดสิบสี่ แปดสิบสี่ลบสี่สิบแปด เหลือ สามสิบหกไหม หกปั๊บปั๊บใช่ได้สามสิบหก สามสิบหก ลบเก้าส่วนสองเนาะ ก็จะเป็นเจ็ดสิบสองส่วนสองเนาะคูณสองบนสองล่างลบเก้าส่วนสอง เท่ากับ สาม หกสิบสาม หรือสามส่วนสองอ่าข้อสุดท้ายยากหน่อยไปลองพอสดูนะไปลองดูว่าวิธีทำยังไงนะข้อยี่สิบเอ็ด ทีนี้ข้อกาเสร็จแล้วทีนี้มาดูข้อเขียนข้อเขียนเป็นประมาณนี้ เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับสามไหมแล้วก็ต้องทำเนาะ ข้อเขียนไปลองทำดูนะ ข้อเขียนเขาบอกว่าจงแสดงดังนั้น โอ้ แสดงข้อที่หนึ่งว่าจงหา เอฟ เอ ซึ่ง เอฟ เอ เป็นนี่ไงอันนี้เป็นค่า a a เป็น x สามเท่ากับ เอาฟังก์ชันไหนมาแทนสามนี่เครื่องหมายเท่ากับอยู่นี่ นั่นหมายถึงต้องเอาแปดคูณสามมาบวกกับสาม แทนสามลงไปตรง x เนาะ แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกกับสามเป็นยี่สิบเจ็ด ข้อแรกได้แล้ว ข้อที่สอง หาลิมิต x เข้าใกล้สามของ f(x) ซึ่งมันจะต้องแยกเป็นสองกรณีเนาะกรณีแรกคือลิมิต x เข้าใกล้ฝั่งสามของฝั่งซ้าย กับลิมิต x เข้าใกล้สามฝั่งขวา ฝั่งซ้ายคือตัวที่น้อยกว่าคือตรงนี้เนาะนี่เนาะนี่เนาะตัวที่น้อยกว่าเนาะดังนั้นก็จะเอา สาม x กำลังสองมาเขียนก็จะเป็นสามคูณกับสาม เอ้ยโทษโทษโทษ เอาฟังก์ชันมาใส่ก่อน สาม x กำลังสองใส่ตรงนี้ ส่วนตัวที่มากกว่าหรือฝั่งบวกก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ก็จะเป็น แปด x บวกสามใส่ตรงนี้ แทนสามเข้ามาก็จะเป็นสามคูณสามกำลังสอง สาม สาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมอ่า ตรงนี้แปด สาม ยี่สิบเจ็ดเอ้ยแปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสามเป็นยี่สิบเจ็ดใช่ไหมแปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสามเป็นยี่สิบเจ็ด อ่าซึ่งสองค่ามีค่าเท่ากันไหม ถ้ามันเท่ากันดังนั้นลิมิต x เข้าใกล้สามเฉยๆของ f(x ก็จะเท่ากับค่าที่มันเท่ากันก็คือค่ายี่สิบเจ็ด จากหนึ่งเท่ากับสอง จะได้ว่า f(x ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับสามนี่ไงเสร็จแล้วไปดูนะมันมีทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามคือข้อนี้เนาะข้อสามเนาะ อ่า ข้อสาม ให้หาว่าจากหนึ่งเท่ากับสองไหมถ้าไม่เท่ากับเขียนว่าจากหนึ่งไม่เท่ากับสองดังนั้นไม่ต่อเนื่องทันปะถ้ามันเท่ากันก็บอกว่ามันต่อเนื่องอ่า ข้อสองใหญ่ข้อแรกเอาไปสามคะแนนเนาะ ข้อสองใหญ่ เอาไปอีกสามคะแนนมันเก้าคะแนนนะข้อเขียนนะ ข้อแรกว่าจงให้ diff ซิ diff แล้วก็แทนค่า diff สิลูก ง่ายมากง่ายมากข้อนี้ diff ซิ diff ยี่สิบสี่ก็เอาสามมาคูณยี่สิบสี่ สามสี่สิบสอง สามสองเป็นหกเป็นเจ็ดสิบสอง x กำลังสองเนาะ ต้องลดลงนะ อย่าสับสนกับ integrate นะ บวกกับ เก้าตบสองลงมาคูณเก้า สอง สิบแปด x ตัวหลังมันติด x ตัวเดียวเหลือลบสองนี่ไง ทีนี้ก็แทนค่าไปด้วยสอง เจ็ดสิบสองแทนค่าด้วยสองกำลังสองบวกสิบแปดแทนค่าด้วยสองลบสอง เท่ากับเจ็ดสิบสองคูณสี่เนาะตรงนี้สี่ สองเป็นแปด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดนี่ไงบวกกับ แปด สอง สิบหก สอง หนึ่งเป็นสอง สาม ลบสองไปคำนวณแล้วก็ตอบให้ครูไม่ได้ตอบแค่นี้นะคำนวณตอบครับ เหมือนกัน diff สองรอบ diff รอบแรกเสร็จแล้วใช่ไหมทีนี้โจทย์เดิมเลยแต่ว่า diff สองรอบแสดงว่าเอาก้อนที่สองนี้มา diff เอาก้อนนี้มา diff ต่อเนาะ เอาก้อนนี้มา diff ต่อ ก็จะเป็นเจ็ดสิบสองก็คูณสอง เจ็ดสิบสองคูณสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนาะ x เฉยๆ ลบบวกสิบแปด x ก็กลายเป็นบวกสิบแปดเฉยๆ เห็นปะ ก็เอาสิบสี่ สี่เนี่ยแทนด้วยลบสามเนาะ ก็บอกให้แทนลบสามลงไปบวกสิบแปด คำนวณแล้วก็ตอบ integrate ทำเหมือนกัน integrate คือการคือการเอาตัวเลข x กำลังอะไรบวกด้วยหนึ่งเนาะ อย่างเช่น ยี่สิบสี่ x ก็กลายเป็น ยี่สิบสี่ x กำลังสี่ เอาสี่ที่ได้มาหาร บวกด้วย เก้า x กำลังสองก็ เก้า x กำลังสาม เอาสามที่ได้มาหาร ลบกับ สอง x ก็กลายเป็น สอง x กำลังสอง เอาสองที่ได้มาหาร แต่ต้องบวก บวกสี่ด้วย สี่ตัดกับ ยี่สิบสี่ เป็น แปด x เอ้ย ไม่ใช่สิ เป็นสี่สิ โทษ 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 สี่ตัด ยี่สิบสี่ เป็น สี่ x กำลังสี่เนาะ สี่ ไม่ใช่ สี่ โทษ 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 สี่ หก ยี่สิบสี่ เป็น หก x กำลังสี่ เออ บวกกับสามตัดเก้าเหลือ สาม x กำลังสาม สองตัดสองเหลือลบ x เฉยๆกำลังสองบวกสี่เนี่ย เสร็จแล้ว ได้อีกสามคะแนน ลองทำนะ ข้อสุดท้ายว่าจงหาความชัน ความชันลูกเท่ากับ f prime แล้วเติม เติมค่า a ลงไปเนาะ นี่เนาะ นี่เนาะ นั่นหมายถึงเราต้อง fx มา prime ก่อนแล้วเติมนี่ a อยู่นี่ ทันปะ เติมสามลงไปด้าน นั่นหมายถึงเท่ากับ f prime แล้วเติมสามเนาะ อ่ะ หา f prime ก่อน f prime x ก่อนลูก เท่ากับ มันเป็นผลคูณเห็นปะ หนูไปทำหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้าก็ได้ผลคูณธรรมดา หรือว่าคูณกระจายก่อน ลองคูณกระจายก่อนเร็ว fx หนูจะกลายเป็น อ่า ทำ ทำเพิ่มอีกบรรทัดหนึ่งก็ได้มามา เดี๋ยวครูพาทำเพิ่มอีกบรรทัดหนึ่ง อ่ะ จากลูก fx เท่ากับ สาม x บวกสี่ คูณกับ เจ็ด x ลบสองเนาะ คูณกระจายสิลูก สาม x คูณกับ เจ็ด x เป็น ยี่สิบเอ็ด x กำลังสอง คูณแล้วนะ สาม x คูณกับข้างหลังลูก กลายเป็น สาม สอง เป็นหก เป็นลบ หก x สี่ เจ็ด เป็นบวก ยี่สิบแปด x สุดท้าย สี่ สอง เป็นลบแปด อ่า ดังนั้นจัดรูปให้สวยเป็น ยี่สิบเอ็ด x กำลังสอง ลบหก บวกกับ ยี่สิบแปด x ลูก กลายเป็นลบ เอ้ย กลายเป็นบวก ยี่สิบสอง เนาะ x ลบแปด อันนี้ได้ fx มานะ ทีนี้จะได้ลูก จะได้ หนูดิฟหนึ่งรอบสิ ดิฟหนึ่งรอบก็กลายเป็น f prime x ตบสองลงมาคูณเป็น สี่สิบสอง x บวก ยี่สิบสอง x กลายเป็นบวก ยี่สิบสอง เฉยๆ เห็นปะ ลบแปด ดิฟปั๊บหาย เสร็จปั๊บ สิ่งที่เราต้องทำคือเอาหา f prime แล้วเติมสามเนาะ ก็คือเติม สี่สิบสอง เนี่ย เติม x ด้วยสาม แล้วก็บวกกับ ยี่สิบสอง สาม สองเป็นหก สาม สี่ สิบสอง บวกกับยี่สิบสองเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเนาะ ก็ตอบได้อีกสามคะแนน ไปลองดูทวนๆย้ำๆ ถ้าไม่เข้าใจเปิดหนังสือครูสอนในหนังสือหมดแล้ว ข้อสอบมาจาก หนังสือหมดเลย ไปลองทำดูนะ โชคดี บ๊ายบาย จุ๊บๆ